เฮานี่ได้เข้ามาเพิ่งพาอาศัยใบบุญของเพิ่นเฮาได้อิ่มปากอิ่มท้องเนาะอ้ายเนาะ เว้าได้เต็มปากเลยเฮาได้มีอยู่มีกินกันย้อนเมืองไทยแล้วก็มันบ่ได้มีความสุขแต่เฮาเด้มันฮอดพี่ฮอดน้องฮอดพ่อฮอดแม่อยู่บ้านมาเพื่อเข้าห้างหรือว่าย่างขัวสกายวอล์กเนาะพี่น้องเว้าง่ายๆประเทศไทยพี่น้องบ่มีฮอดขี้ดินสิให้เหยียบด้วยนี่เบิ่งติล่ะ
โอ้
หาติ หาติเป็นหาดินให้เหยียบยังบ่มีน่ะ
มาฝั่งนี้เขาจะมองเห็นลิฟต์พี่น้องเลยนะฮะเห็นลิฟต์กระจกใสๆเลยฮะ ขึ้นไปสกายวอล์ก หรือว่าขึ้นไปสะพานลอยฟ้า ว้าวนี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความเจริญของเมืองไทย วันนี้ก็ถือว่าบาโบเองก็ย่างมาเล่นมาเที่ยวนะฮะเป็นวันหยุดของบาโบนะครับ จะมองหาเพื่อนๆก็จะเห็นไผเนาะมื้อนี้ สบายดี
สบายดี
ขออนุญาตทักทายถามเนี่ย
โดยสบายดีไอ้โบ
จะเป็นผู้ใดแนะนำตัวเนี่ย
ไป สบายดีสวัสดีครับเตยพ้นชาแนลครับผมครับเป็นจังไดลืมหน้าลืมตาผู้ชายคนนี้แล้วบ่พี่น้อง
เอาถามเนี่ยไปใส่มากคือหายหน้าหายตา
ช่วงนี้บ่ได้ออกมาข้างนอกไอ้นั่ง
ไปใส่ไปใส่
ในการเฮ็ดคลิปบ่หรือหยัง
แกนี่แหละเฮ็ดคลิปนี่แหละเพราะว่า FC ก็ถามหาผลงาน
เพราะว่าช่วงนี้น้องอัน reaction คือแบบว่า เว้าข่าวจังซี่นะ เหตุแบบว่าจังไดนะไอ้กระแสสังคมดราม่าตามที่หยังไอ้ในสื่อโซเชียล
เขาล่ามาจากไหน
นะก็คือแบบอิหยังที่มันบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรนะเฮาก็มาแสดงความคิดความเห็นในมุมมองของเฮาอะนะ ในความคิดของเฮาว่ามันบ่ถูกจังซี่นะอ้าย
ก็ อย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่น
อย่างเช่นตัวอย่างคือตอนนี้ไอ้ที่หยังพม่าออกมาเรียกร้องสิทธิอิหยัง10ข้อนี่ก็น้องคิดว่า
อ๋อ
บ่สมควร
สิ่งที่บ่สมควรอ้ายก็คือว่าก็บ่เห็นดีนำเนาะแต่ว่าน้องคิดว่าบ่สมควรแนวใด
ก็คืออย่างหนึ่งเฮามันเป็นแรงงานเนี่ยอ้ายมาพึ่งพาอาศัยบ้านเพิ่นแล้วก็มาขอเพิ่นทำมาหากินว่าซั่นเถาะเฮาสิไปขอหยังจากเพิ่นแค่เพิ่นให้ขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นบุญเป็นพระคุณอันใหญ่หลวงแล้วนะสำหรับตัวน้องในความคิดของน้องว่าถือว่าแค่นี้ก็เป็น แผ่นดินไทยนี่เป็นพระคุณของน้องแล้วถือว่าติดหนี้บุญคุณเพิ่นแล้วนะอ้าย
ก็ในส่วนตัวแล้ว
น้อง
น้องคิดว่าอยากฝากหยังถึงแรงงานลาวเฮานะฮะ
ก็
ในการมุมมองที่ไปเฮ็ดแบบนั้นนะ
สำหรับตัวน้องก็ถ้าอยากฝากเนาะก็สำหรับแรงงานลาวเฮาก็อย่าไปเฮ็ดนำเพราะว่ามันบ่ดีเบิ่งแล้วแล้วมันบ่สมควรนะมันบ่เหมาะบ่สมเพราะว่า เฮานี่ได้เข้ามาเพิ่งพาอาศัยใบบุญของเพิ่นเฮาได้อิ่มปากอิ่มท้องเนาะอ้ายเนาะ เว้าได้เต็มปากเลยเฮาได้มีอยู่มีกินกันย้อนเมืองไทยแล้วก็มันบ่ได้มีความสุขแต่เฮาเด้มันฮอดพี่ฮอดน้องฮอดพ่อฮอดแม่อยู่บ้านพุ่นเด้ ได้อิ่มได้กินอิ่มนอนอุ่นคือเพิ่นว่าได้กินอิ่มนุ่งอุ่น ได้มีความสุขนำหั้นนะอ้ายได้อิ่มปากอิ่มท้องนำเฮาหั้นนะบ่สมควรที่อยากเอามาขอสิทธิ์มาขอหยังเรียกร้องดอกแค่ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายแล้วเพราะว่าความมีน้ำใจของเพิ่นน่ะเฮาเห็นเพิ่นมีน้ำใจเห็นความดีของเพิ่นเนี่ยอย่าเอาความมีน้ำใจของคนอื่นไปเหยียบย่ำนะ ให้รู้จักประมาณตนนะอ้ายนะ ให้รู้จักตัวเองอะนะว่าตัวเองเป็นมาแต่ไสมาเฮ็ดหยังมาเพื่อทำอะไร
ก็ฝากเนาะ
อยากฝากไว้ส่ำนั้น
มา ฟังนี่มาเบิ่งฟังนี่ นี่
โอ้ยอิหยังนะอิหยังนะ
มานี่มานี่ ไป
ขบวนอิหยังนี่
ขบวนยังไงเนี่ย
ฮะ
ไปซื้อผ้าอนามัยเปล่าคุณแม่ นี่คือขบวนอย่างเอาไปเต้นโชว์บนเนี่ย
โอ้ยบ่กล้าเด้อ้าย
เอา
บ่กล้าบ่กล้า
ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเนี่ย
บ่กล้าบ่กล้า
ฝรั่งเพิ่นเห็นเพิ่นยังถ่ายรูปนะ
คืองานหยังนี่
ฮะ
มันคอดอีหยัง
จังหวะเด้องานอีหยังนะ
เออ
ฝรั่งเห็นก็ถ่ายรูปด้วยเนาะในสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ
นะเมืองไทยบอกได้เลยบ่มีวันเงียบเหงาหน่อยเนาะ มีหยังตลอดตลอดเลยนะ
ใสที่ว่ารับปากอ้ายว่า ถ้าน้องผ่าน น้องเคยบอกเขาหมายว่าผ่านโพสต์ YouTube นะ
แม่น
อ่ะน้องอยากนำเสนอในความเจริญของเมืองไทยแล้วตอนนี้น้องเฮ็ดหรือยัง
แม่น ก็เฮ็ดอยู่เด้อ้ายพยายามออกมาเฮ็ดอยู่เด้เพราะว่า สิ่งใดที่มันสิว่าจังซี่อ้ายมันบ่แม่นว่าน้องเปลี่ยนคอนเทนต์เด้เพราะว่าสิ่งหยังที่เฮ็ดบ่ถูกบ่สมควรบางเทื่อบางคนก็มาเว้าให้ประเทศไทยสิน้องเอามาปกป้องเด้
ที่
น้องไป
จริงน้องเฮ็ดนะอ้ายก็สนับสนุนเลยมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเขาก็บอกว่าประเทศไทยเฮาประเทศไทยนะ
อือ
ประเทศไทยเพิ่นเนาะบ่แม่นประเทศไทยเฮาเพิ่นบอกว่าประเทศไทยบ่เจริญน้องก็ออกมาแก้ต่างอ้ายก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเด้
แม่น แม่นอยู่
เป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างเช่นมื้อนี้ให้น้องพาไปเบิ่ง ความทันสมัยอีกหนึ่งแนวทางแน่ให้ลุงที่อยู่ในถ้ำนะ
อ๋อลุงทำบ่ได้ลุง
ถือระเบิดไประเบิดถ้ำให้ลุงเบิ่งแน่นี่
นะ
ลิฟต์เนี่ยบางทีขนาดสกายวอล์กทางขึ้นนะ
เออ ก็
ทางขึ้น
คันสิว่าจังซั่นก็ มันเป็นทางของน้องเด้
ทางขึ้นสะพานลอยว่าซั่น
เออก็คือลุงมนุษย์ธรรมที่น้องคือเว้าในคลิปเนาะที่เราออกมาสิเว้าย้อนขึ้นหลังหน่อยบ่เนาะ
เนี่ย ว่า
FC สิได้เข้าใจเพราะว่า มีคนคนหนึ่งออกมาว่าทำคลิปว่าเมืองไทยนี่ไม่มีรถไฟใต้ไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีทางด่วน ก็คือน้องนี่ได้ไปสัมผัสใกล้โบมาทางด่วนประเทศไทยนี่คือเส้นกระปุ่นหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
ซับซ้อนก็4ชั้น5ชั้นและบัดนี้เพิ่นว่าประเทศไทยไม่มีแม้กระทั่งรถไฟนี่เพิ่นเอาจังซี่ให้เบิ่งนี่ก่อนนี่คือหยังไงโบเอา
ว้าย
นี่คือทางรถไฟฟ้านี่
นี่ก็รถไฟตัวนี้ของแท้เลยตัวนี้
แม่นนี่คือความสะดวกทันสมัยหน่อยเนาะแล้วก็อยู่ใต้ดินก็สิมีรถไฟใต้ดินอีกเด้ แล้วก็ให้ไล่นะขนาดนี่นะทางขึ้นลิฟต์แก้วลิฟต์แก้ว
นี่ ทางขึ้น
ขึ้นห้างเนาะ
ทางขึ้นสะพานลอยอะทางขึ้นสะพานลอยเพิ่นก็ยังเป็นลิฟต์ทำขัว
สะพาน ขัวเนาะอ้ายเนาะขัวเนาะขัวเนาะก็ฝากไปถึงมนุษย์ธรรมเนาะที่ว่ายังบ่เคยเห็นเมืองไทยนะมนุษย์ธรรมมนุษย์ลู่ฮู้จิรอคือเพิ่นว่านี่นี่คือลิฟต์เด้อพี่น้องเด้อนี่สำหรับ คนขึ้นมาเพื่อเข้าห้างหรือว่าย่างขัวสกายวอล์กเนาะพี่น้องว่าง่ายๆประเทศไทยพี่น้องบ่มีว่าขี้ดินสิให้เหยียบด้วยนี่เบิ่งติล่ะ
โอ้โห
หาติ หาติเป็นหาดินให้เหยียบยังบ่มีนะความเจริญนะ
ก็อ้ายก็ติดตามอยู่นะติดตามเตยพ่นอยู่ ก็มี FC ถามหาหลายคนว่าเตยพ่นไปไส เตยพ่นไปไสนะ
เตยพ่นก็ช่วงนี้ก็เงียบ
ก็ถือว่าเตยพ่นนี่ก็ออกมาแก้ต่างเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เพิ่นบ่เห็นนะ สิ่งที่เพิ่นบ่เคยมาสัมผัสนะ ก็อยากให้เพิ่นได้เห็นเนาะ สิ่งที่บ่าวเตยพ่นเฮ็ดก็โอเค โอเคเนาะ โอเคในระดับที่เตยพ่นตั้งใจอยากให้เฮ็ดนะ
แม่น
เอา มื้อนี้สิพาเตยพ่นไปไสมื้อนี้
ก็อยากฝากถึงมนุษย์ถ้ำเบิ่งนี่ ที่เต็มอยู่นี่ นักท่องเที่ยวนะ ไม่ใช่คนไทยนะ เห็นไหม ประเทศไทยเขาอยากมาสัมผัส อยากมาเที่ยวชม อยากมาดูด้วยกับตา เห็นกับตาว่านี่เมืองไทยเจริญขนาดไหนอะนะ อยากให้แบบว่ามนุษย์ถ้ำหลายๆ คนที่ยังบ่ฮู้จักกับคำว่าประเทศไทยอะนะ อยากให้เพิ่นได้มาสัมผัสนำเฮาอะนะ แต่ว่าบางคนมันก็คือว่าแหละเนาะ อ้ายเนาะ ก็สิเว้าแล้วก็เอิ้นว่าหยัง ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดเดิน บ่ได้ออกแต่ฮูแต่ป่าแต่ดง กะสิว่าเฮาตั๋วว่า AI หรือเปล่า เพิ่นสิว่าเด้ แม่นบ่อ้าย เป็นภาพ AI มันเฮ็ดเอาบ่ มันตัดต่อบ่ เพิ่นสิว่าเด้ จังซั่นอีกเด้ ก็สิบ่เชื่ออีกเด้อ้าย แต่ว่านี่คือความเป็นจริงอะนะ น้องอยากสิบอกจังซั่นนะ
จากฝั่งนี้บ่าวเตยพ่น เดี๋ยวเฮาย่างไปอีกมุมหนึ่ง สิได้เห็นความเจริญอย่างแท้แน่กระจ่างใจ
ไป ไป
ไป นี่คือเห็นนี่เนาะ ย่างมา ย่างขึ้นสุดฮอดรถไฟฟ้าเลยเด้
แม่นๆ
บ่ได้ย่างขี้ดินคือบ่าวเตยพ่นว่าเด้
หาแผ่นดินเหยียบยังบ่มีหยังวะ หาดินเหยียบยังบ่มี นี่เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นน่ะ บ่แม่นคนไทยเด้
แต่ละมุมแต่ละจุดนะ ความสะอาด แม่นๆ เนาะ บ่าวเตยพ่นเนาะ
แม่นอ้าย คือความเป็นระเบียบวินัยของคนไทยเพิ่น เขาเจ้าสิเน้นย้ำนะ เขาเจ้าเป็นคนที่แบบมักง่ายนะอ้าย ว่าซั่นเถาะ เว้าแบบแปนๆ เนาะ เว้าแบบบ่ปิดบ่บังกันหั้นนะ
ตอนนี้ประเทศไทยเพิ่นก็สร้างรถไฟฟ้านี่ ลอยฟ้านี่ เหลือแต่บ่ทันไปดาวอังคารเท่านั้นแหละ
แม่น จักสิว่าจักสาย มีข้อมูลเด้ รถไฟเนี่ยมี 14 สาย เพิ่นว่าเฉพาะรถ
14 BTS สายเลยบ่
14 สีพร้อมเด้อ้าย
บ่แม่นน้อยเด้
บ่แม่นน้อย แล้วรถไฟดีเซลราง รถไฟใต้ดินนี่เด้อ้าย
โอ้
บ่จักสิว่าเด้ ลิฟต์นี่สำหรับเพิ่นเฮ็ดไว้ เห็นบ่ คนแก่ คนบ่มีอายุ เห็นบ่ ขึ้นใช้ได้ เพราะว่าเฮ็ดออกมาให้คนได้ใช้แบบว่าตอบโจทย์กับคนเลยนะอ้ายนะ
ก็ยังว่าเนี่ย สำหรับลิฟต์หรือว่าสะพานลอยทั่วไปก็เป็นเรื่องธรรมดาของเมืองไทยที่อ้ายเกริ่นนะ
บ่แม่นธรรมดา
แต่ประเทศไทยเด้นี่พู้นนะ เบิ่งเอาพู้นนะ
นี่ลิฟต์แก้ว ฝั่งนู้นก็ลิฟต์เด้นี่ ห่างกันบ่พอ 100 เมตร บ่ฮอด 50 เมตรก็ลิฟต์อีกได้นะ ขึ้น BTS เด้ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดให้
เสื้อ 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 เสื้อ
คือประเทศไทยความสะดวกสบาย ความแบบว่าทันสมัยก็แบบว่า โอ้ย ไปไกลแล้วอ้าย เป็น 100 200 ปีแล้ว มันสิว่าจังได
สิ่งที่เว้ามานี่ไปเห็นจริงบ่
ก็นั่นเด้ นั่นเด้ นี่เด้ ต่อหน้านี่เด้
นี่คนขึ้นคนลงเนาะ
แม่นนี่เด้ แต่ว่าคันเว้ากับมนุษย์ถ้ำ อ้าว น้องก็ยอมเด้ มนุษย์ถ้ำบางคน เพราะว่าเขาเจ้าแบบจังใดนะ เขาไม่ยอมรับความเป็นจริงอะ เขาก็จะอยู่แค่ในรูของเขาอะ มันก็สิลำบากเด้ เขาเว้านำเขาก็บ่เข้าใจเฮาดอกอ้าย
มันสิเข้าใจยากเนาะ
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຢາກສະເໜີມຸມມອງສິ່ງທີ່ຄວາມເປັນຈິງຫັ້ນນະ ຢາກເວົ້າໃນສິ່ງແບບວ່າຄວາມຈະເລີນອີ່ຫຼີ ແບບວ່າມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ເດີ້ຫັ້ນນະ ເວົ້າພາສາບ້ານເຮົາ.
ບ່າວເຕີຍພົນ ນີ້ກໍເປັນອີກຈຸດ ເປັນແຄ່ສ່ວນໜຶ່ງເທົ່ານັ້ນເດ້ ຍັງບໍ່ທັນເບິດນະ.
ແມ່ນ.
ສ່ວນນີ້ ຈຸດນີ້ເຮົາຢູ່ໃສ?
ຢູ່ນີ້ເປັນຈຸດພ້ອມພົງ ຖະໜົນສຸຂຸມວິດເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຖືວ່າເປັນຍ່ານໜຶ່ງທີ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຕ່າງຊາດໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ ແລ້ວກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນ. ນີ້ກໍເປັນແຄ່ອີກຈຸດໜຶ່ງນະ ມີອີກຈຸດທີ່ໄຮໄລກວ່ານີ້ຫຼາຍ ປະເທດໄທນະ ບອກໄດ້ເລີຍນະ ບໍ່ມີແຄ່ນີ້.
ກະໄປ ເຮົາຍ່າງໄປມຸມໜຶ່ງໄປ ຖ້າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄປເບິ່ງແດ່ ດຽວເພິ່ນຊິວ່າບໍ່ເຊື່ອ.
ຮະ?
ຄວາມຈະເລີນຝັ່ງນັ້ນ.
ຝັ່ງນີ້ກໍຊິພາມະນຸດຖ້ຳໄປເບິ່ງໂທລະທັດໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນຊິ
ໂທລະທັດໃຫຍ່
ໂທລະທັດໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ ເພິ່ນຊິເຊື່ອຢູ່ບໍ່ລະ?
ແມ່ນບໍ່ລະ? ກໍຢາກໃຫ້ເຫັນນັ້ນ ແບບເວົ້າງ່າຍໆ ກໍຢາກໃຫ້ມາສຳຜັດນຳ ເວົ້າອີ່ຫຼີນະ. ນີ້ໂທລະທັດໃຫຍ່ບ້ານເພິ່ນ.
ອໍ ໂທ້ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີໂຕນີ້ ມຸມນີ້ກໍໃຫຍ່. ໂທ້ ດຽວເຫັນໄກໆເລີຍ ບ່າວເຕີຍພົນ
ເນາະ ເຫັນບໍ່ອ້າຍ? ນີ້ຄືໂທລະທັດໃຫຍ່
ເວີຍ
ຄືທີວີ ຈໍຍັກ ຄືຈໍໂປຣເຈັກເຕີ.
ໄປເບິ່ງໄກໆນີ້ນະ ໄປ
ແລ້ວກໍສິ່ງສຳຄັນ ຄົນໄທຊິບໍ່ເນັ້ນຕັດໜ້ອຍເນາະ ເພິ່ນຊິເນັ້ນປູກແໝ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ຊັ້ນ 2 ກໍຍັງມີຕົ້ນໄມ້. ນີ້ແຫຼະຄືວິທີຄິດຂອງຄົນໄທ ຂອງຄົນທີ່ສະຫຼາດ ເພາະວ່າເຮົາຍ່າງມານີ້ແດດຮ້ອນໆນີ້ເຢັນເດ້. ມັນປ່ອຍກາສຄາບອນໄດອອກໄຊອອກມາເດ້ຊັ້ນນະ ມັນຊ່ອຍໂລກໃບນີ້ໃຫ້ມັນເຢັນຂຶ້ນໄດ້ອ້າຍ ເຫັນບໍ່? ນີ້ວິທີຄິດຂອງເຂົາເຈົ້ານະ ແລ້ວກໍສວຍງາມພ້ອມ ແມ່ນບໍ່ອ້າຍ? ອ້າຍວ່າບໍ່? ມັນທຳມະຊາດກັບຄວາມຈະເລີນນີ້ ມັນຊິແມັດກັນຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ເວົ້າໄປຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນຊິວ່າບ່າວເຕີຍພົນນີ້ຍ້ອງແຕ່ປະເທດໄທ ອວຍແຕ່ປະເທດໄທ.
ເອົ້າ ຍ້ອງ ເຮົາກໍຍ້ອງໃນຄວາມເປັນຈິງ ເວົ້າຄວາມເປັນຈິງເດ້ສະອ້າຍ. ນີ້ກໍເຂົາເຈົ້າເຮັດໃຫ້ເຫັນນີ້ ເບິ່ງນີ້ຫຍ້າ ນີ້ຫຍ້າບ້ານເຮົາ ນີ້ຫຍ້າບ້ານເຮົານີ້ ແຕ່ເຂົາເອົາມາເຮັດຈັ່ງຊີ້ ມີມູນລະຄ່າບໍ່ແຫຼະ? ແຄ່ຕົ້ນຫຍ້ານະ ມາທຳແບບນີ້ມີມູນລະຄ່າແລ້ວອະ. ແຄ່ນີ້ກໍມີຄົນມາຢືນຄູ່ຖ່າຍຮູບນະພີ່.
ໂອ້
ຄວາມເປັນຈິງນະ ນີ້ຈາກວິທີຄິດນະ ຈາກສະໝອງເລີຍນີ້ ແມ່ນບໍ່ລະ?
ບ່າວເຕີຍພົນຟັງເວົ້າແລ້ວມີເຫດຜົນເດີ ລາວບໍ່ໄດ້ເວົ້າສຸ່ມສີ່ສຸ່ມຫ້າເດ້ທຸກທ່ານ.
ເຫັນບໍ່? ຕົ້ນຫຍ້າຄາກໍມີອ້າຍ ເບິ່ງເອົາຕິລະ.
ໂອ້ໂຫ
ຄືເຂົາເຮັດອອກມາແລ້ວແບບ
ຫຍ້າເພິ່ນຍັງເອົາມາປູກເນາະ.
ແມ່ນ ຫຍ້າກໍເພີ່ມມູນລະຄ່າໄດ້ຈາກວິທີຄິດ. ຕ່າງຊາດມາເຫັນນີ້ຖ່າຍຮູບຢ່າງໃຫຍ່ເລີຍເດ້.
ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງນີ້ ຈໍໃຫຍ່ນີ້.
ແມ່ນບໍ່? ກໍເບິ່ງເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ.
ອອນຊອນ.
ແລ້ວກໍຮູບຊົງຕຶກຕ່າງໆເນາະ ຊິເປັນຫຼ່ຽມເປັນຫຍັງ ໂອ້ ງາມໂຄ້ງ ສຸດຍອດເລີຍ.
ເບິ່ງພຸ້ນ ຕ່າງຊາດຜູ້ນີ້ເພິ່ນຍັງຖ່າຍຮູບເລີຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ພຸ້ນ ບ່າວເຕີຍພົນຊິຍ່າງຂຶ້ນມາເທິງກໍບໍ່ຕ້ອງຍ່າງໃຫ້ມັນເມື່ອຍເດ້.
ແມ່ນໆ
ເພາະເຂົາໄລ່ເລື່ອນປືດໆ ເລືອດປືດເລີຍເດ້.
ຄວາມທັນສະໄໝ ຄວາມແບບວ່າພັດທະນານີ້ແຫຼະ ແບບນີ້ແຫຼະ ນ້ອງວ່າພັດທະນາແບບໃດວ່າຊັ້ນ ນີ້ແຫຼະແບບພັດທະນາແບບທີ່ແທ້ຈິງນະ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ພັດທະນາແຄ່ຄຳເວົ້າຫັ້ນນະ ເພິ່ນພັດທະນາແບບໃຫ້ເຮົາເຫັນເລີຍຫັ້ນນະ.
ເອົາ ຫັນໜ້າມາຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ເປັນຫຼັກຖານ ເອົາ ໂຊຄວາມຕື່ນເຕັ້ນເນີ້ຍ.
ມາ.
ເອົ້າ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຝາກແດ່ ຝາກຊ່ອງຕົວເອງແດ່ ຝາກເນື້ອຫາຕົວເອງແດ່.
ອໍ ກະຕອນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະກາບທັກທາຍສະບາຍດີຊ່ອງອ້າຍໂບ້ໂຊລ່າ ສຽງແຄນລາວເນາະ. ກະຈຳຂ້ານ້ອຍໄດ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ ເຕີຍພົນ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຕອນນີ້ອອກມາເຮັດຄລິບຣີແອັກຊັນເນາະ ເນື່ອງຈາກວ່າເວລາມັນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ ແລ້ວກະຖາມວ່າຢາກເຮັດບໍ່ ຣີວິວການສວຍງາມ ການທ່ອງທ່ຽວ ກະຊິເຮັດຄວບຄູ່ກັນໄປນະອ້າຍ ບາງເທື່ອກະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນ້ອງມາຣີແອັກຊັນກ່ອນ ແລ້ວກະຝາກທຸກຄົນເຂົ້າໄປຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະຢາກນຳສະເໜີໃນເລື່ອງລາວຄວາມເປັນຈິງນະພີ່ນ້ອງນະ. ບາງທີເຫັນຫຼາຍຄົນນະມາເວົ້າວ່າ ປະເທດໄທບໍ່ພັດທະນາ ປະເທດໄທລ້າຫຼັງ ບໍ່ມີນູ້ນບໍ່ມີນີ້ ແຕ່ວ່າເຕີຍພົນຄົນນີ້ບໍ່ຍອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງຈະບໍ່ຍອມ? ໄປກັບອ້າຍໂບ້ຫຼາຍໝ່ອງຫຼາຍທີ່ ເຮົາເຫັນດ້ວຍຕາຂອງເຮົາ ແລ້ວເຮົາແບບໄປສຳຜັດມາແລ້ວນະພີ່ນ້ອງນະ. ເຮົາຢູ່ໃນໂລກຂອງຄວາມເປັນຈິງນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຖ້ຳຫັ້ນນະ. ເຮົາຄືເວົ້າງ່າຍໆ ເຮົາບໍ່ແມ່ນມະນຸດຖ້ຳອ້າຍ. ແລ້ວກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ຫຼາຍ ບໍ່ຢາກເວົ້າຫຍັງຫຼາຍ.
ກໍເປັນອີກໜຶ່ງແນວທາງຂອງບ່າວເຕີຍພົນເດີພີ່ນ້ອງນະຮະ. ເຂົ້າໄປຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອຂອງບ່າວເຕີຍພົນ ຈະມີເນື້ອຫາ ແລະ ເລື່ອງລາວຂອງການຕອບໂຕ້ສຳລັບພວກ ຫຼືວ່າກຸ່ມຄົນທີ່ຢູ່ໃນຖ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນຫຼືບເນາະ ໃຫ້ໄດ້ເຫັນເຖິງຄວາມຈະເລີນຂອງປະເທດໄທອີກໜຶ່ງແນວທາງກັນແລ້ວກັນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຕອນນີ້ບ່າວໂບ້ຢູ່ທີ່ພ້ອມພົງນະຮະ ເຊື່ອມຕໍ່ກັບຫ້າງ ແລະກະ BTS ເນີ້ຍ ທີ່ຍ່າງເຂົ້າຫ້າງໂດຍທີ່ບໍ່ຕ້ອງຢຽບຂີ້ດິນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະຄືປະເທດໄທ ຄວາມຈະເລີນທີ່ສີວິໄລ ແລະ ຮຸ່ງເຮືອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກໍແລ້ວກັນນະຮະ. ກ່ອນຈາກກໍຢ່າລືມກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈນະຮະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນ ສິ່ງທີ່ສຳຄັນນະຮະ
ລົດໄຟມາ ລົດໄຟມາ.
ບ່າວເຕີຍພົນກັບບ່າວໂບ້ ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາກໍແລ້ວກັນນະ. ນີ້ຄືຄວາມຈິງເນາະ ບ່າວເຕີຍພົນ.
ແມ່ນ ລົດໄຟມາ ວ້າວ ມາແລ້ວ.
ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີຄັບ.
ຄວາມຈະເລີນອ້າຍ.
ວ້າວ ໂອ້ໂຫ.